เจอผมหน่อย
ลูก รอออกพรรษาก่อนเนาะที่ว่าช้างเด็กนักเรียนแม่นก็เจ้าอ๋อ <coughs> ใช่ก็ต้องมีพิธีโคชกรรมต่างๆแม่ถ้าไปย้อนดูได้ทาง YouTube นะคะว่าพิธีโคชกรรมคืออะไร นะคะทาง YouTube ที่ Thai Elephant Conservation Center นะคะแม่ <coughs> คนมาสายต้องเต้นไก่ย่างใช่ไหมคะ <laughs> แม่แม่เจ๋มแม่เจ๋มมาละใช่ทำโทษแอดปอปอมาสายเลยค่ะ
เอาใจอีแม่ได้หนาเวทีค่ะพี่น้อง
<laughs> แม่ตอนนี้หนูก็ยังไม่เห็นปอปอเลยนะ
พินมวนมวนจาก
ตอนแรกคิดว่าคนที่จะตื่นสายสุดคือแอคกระต่าย
นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณพ่อท่องใสทับถนน
เออ <laughs> กลาย กลายเป็นปอปอโทรหาไม่รับนะคะแม่
ตำนานพินสองสายตำนานพินไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทย
<laughs> เนี่ยก็จะ เดี๋ยวมาจ้าเดี๋ยวมาแต่มาจ้าหน่อยมาบัดตันจ้างงา <coughs> อ๋อกำลังจะขึ้นเครื่องมาหาใบบุญลูกสาวใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเรารอส่ง
ตายละบัดนี้คือเสียเงินได้
สุดหล่อกลับปางแม่วังก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหา ใครดี หาพี่ทูใช่ไหม
อย่าเป่าเด้อป้าอย่าเป่า
ย้อนย้อนที่นี่เลย
อ่า
บ่มีเงินโอ้บ่มีมือ
ย้อนไปหา
บาลานแสนหวาน
อ่าบารานแสนหวานนะคะแล้วก็พี่ทู
เราจะประมูลกี่โมง ก่อนสิบครึ่งใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอปลดปานมาก่อน
เหลือเหลือสามตัวใช่ไหมเสื้อ
ตอนนี้เดี๋ยวสายๆเราจะประมูลเสื้อนะคะแม่ประมูลเสื้อ เหลืออีกแค่สามตัวเท่านั้น
แล้วก็ประมูลหน้าพี่ทูไปเลย
ฮะ <laughs> ไปแล้วตอนนี้ก็มีพี่ควานของ น้องบุญหลงใช่ไหม อ่ากับไข่แฮมเจ้า อ๋อกับควานพี่ควานของพี่ซับไพวันนะคะมา มาช่วยดู
บาลันซนกับควานใหม่นะครับ
<laughs>
บาลันกำลังอะไรนะ
เต้นรู้
วัดพลังกับควานใหม่อยู่
<laughs> น้องโดยน้องจ๊อบใช่ไหม
อ่า พี่คิดว่าพี่แน่ใช่ไหม
เออ วันวันแรกหรือเปล่าคะวันแรกที่มาไหมก่ออ๋อโอ้ย
พี่คิดว่าพี่แน่นักใช่ไหมครับ
หล่อเหลืองอีกแล้วลูก
เจอผมหน่อย
เฮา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 อุ้ยทำไมบาลันหัวปู้โตโยแตน สวัสดีค่ะ จอดรถข้างล่างแล้วพาเด็กๆเดินขึ้นมาชมได้นะคะ ค่ะค่ะ บาลันสนุกพร้อมกับควานคนใหม่ใช่ค่ะตารับกระต่ายพี่กับแมงอะไรเข้าตรงนี้
เอาละ อันนี้การบังคับ คุณแม่ใบตองเดิน
เออ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอ้โห
ค่ะ
บาลัน
บาลันบาลันลูกพุ่งเข้าเต้าอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย
บาลันจะ
แม่ ใครมาขี่แม่แล้ว
อ่าอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเร็ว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 
แม่ครับใครขี่แม่ครับ
อาบน้ำตัวไหนไปไปดูตาหันบอก โอ้โอ้พอหมาน้อยเนาะ นึกว่าจะปาบุญมีออกมา วันนี้บุญมีบ่ได้ออกมาเนอะ
จังน้อยก็ดีฝึก
อ๋อยกะ
คนกับหมอนัก
คนมีน้อยเนาะจอ
อาบน้ำเลยกะ สะดุ้ง
ไอ้ยัน
สิบสองบาท
ไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอาบน้ำเด็กๆกัน
ควานเขาถามว่าควานเก่าไปไหนก็อยู่นี่ครับพี่วี
พี่วียังอยู่ค่ะพี่วีเป็นพระพี่เลี้ยงให้อยู่ให้น้องจ๊อบอยู่นะคะวันนี้
แต่ จ๊อบเป็นควานใหม่ครับมาฝึกงาน
มาฝึกงานเขาถามว่าถ้าน้องจ๊อบฝึกงานตรงนี้เสร็จน้องจ๊อบจะไปอยู่ไหนต่อ
น่าจะอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
อยู่ตัวเล็กเนี่ย
อยู่กับบารัน โอ้กว่าหน้า
ตามมันนะ
กว่าหน้ากว่าหน้าโมเดินถอยหลังเป็นอันนี้เลยอะ moonwalk moonwalk
ทำไมไล่ผม
คนน่ะเปี้ยมาได้ว่าเขาจะสู้หน้ามัน
อากาศยังยังเย็นอยู่ตอนเช้านี้บารันก็เลยไม่ค่อยสู้น้ำเท่าไหร่
นู่นบาลันงอนไปนู่นละ โอ
มาเร็วมาหาปลาเร็วมา
้
น้อยเอ้ยอ๋อย้
โอ
ไอบีหอน้อย
น้ำฉีด
เร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
มาลูลูลู
เดี๋ยวมาเร็วเร็ว ใจเดี๋ยวแม่ลูกกินวะนะมาเฮ้ยเดี๋ยวมา
เอ้ยกล้วยไข่เอ้ยมันกินนะกล้วยอะ
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
เอาละ
มาเร็ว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 
ไหนก็อยู่ไหนก็อยู่ไหน
ปล่อยมันต้องมันปล่อยนะกระจายเดี๋ยวมันอยู่ดึงอ่ะ
อ๋อ
นี่ไม่กลัวแล้ว
นั่นแหละความ
ลีลานักโท อาบด้วยเอากล้วยล่อ บาลันบุญวอล์ก ใส่เกียร์ถอยยังไวแม่เมื่อเช้าเจอน้ำเย็นมันยังไม่ตื่นค่ะ
ต่อเฮ้ยเข้ามา ต่อเฮ้ย
ไม่ต้อง
แม่ก็ยังอาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
แม่
เขาไปอาบ
แม่อาบได้แค่ข้างหน้าอยู่ ล้างเพิ่งล้างหน้า
เออ เปียกทั้งคนเปียกทั้งช้างนะคะ ถ้าอาบน้ำแต่ละที ไปละบาลานหนีไปจำเมาะ โอ้ระวัง <laughs> ระวังนะระวังควานอาบน้ำเพียนะ
หวาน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 มาทุกอันจ้างทุกคนไหนล่ะ
เอออาบน้ำเพียนะ พี่วีก็ล้างกะละมังให้เด็กๆนะคะ
ไปไหนนะตองใช่ไหม
ไปแล้ว <laughs> มาสู้น้ำตึงแม่ตึงลูกเลย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมานี่
ตองมาเร็วตอง
ตูดยังไม่เปียกเลยแม่
มาเฮ้ยเร็ว ตองมา
ลีลาแหมอ่ะเปียเปียกำเดินกำอ่ะ
<laughs> รู้เลยบาลันเหมือนใคร
เปียกำเดินกำเนาะ
<laughs> รู้เลยว่าบาลันเหมือนใครนะสำเนาถูกต้องเลย บาลันแค่ถอยไปตั้งหลักใช่ไหมคะ โอ้ใส่ยังใส่ยัง อ่ะมันพับมันพับ
นี่สู้แล้วสู้น้ำแล้ว
สู้
เอาสิมาเลย
<laughs> สู้น้ำแล้วสู้ควันได้ไหม
ฉีดมาเลย
<laughs> นี่ยังเหรอ แล้วมันทำไมยกหัวหอมกินน้ำกัน ไม่กิน
เอาแม่กันซีน แม่ไม่ต้องมาแม่ ไม่มีของกิน
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
สู้กะ
เออไม่ยอมคือควานอาบตั้งหลังนะ
ดูน้ำแบบนี้
เอาละ โอ้กะละมังไปไหน อ่ะยำกะละมังเนอะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงศาลเจ้า
เดี๋ยวก่อนแม่ยังไม่มีอะไรกินเลยอาบน้ำก่อนนะคะเอาดู
ใช่ไหมยัง
มาแล้วกล้วย อ๋อกล้วยผม กล้วยมาแล้ว วันนี้หนาวค่ะเชียงใหม่เช้านี้ก็ยี่สิบองศาใช่ค่ะวันนี้ลำปางก็มีหมอกลงแล้วนะคะแม่แม่ อากาศดีมากเลย อาบเสร็จหรือยังด้านหลังถูเสร็จหรือยังนี่พี่ พอวีเข้าไปถูหลังให้ละ <laughs> ออกข้อศอกเหรอ โอ้ยล้างหน้าล้างตาหน่อย
นั่นไงใครมานั่นน่ะ
มาหรือยัง มาช้า เขาบอกว่าให้เต้นไก่ย่าง เออ